มาค่ะ ดื่มกาแฟกันต่อ มันเหลือหัวสุดท้ายแล้ว มันนี้อบเอานะคะ อบหม้อลมร้อนเอา ไม่ต้องนึ่ง นึ่งแล้วมันแฉะ มันส้มมาเนี่ย เราอบทั้งหัวเลยนะ ลองผ่าครึ่งแล้วอบไม่ดีนะคะ จะเละ ถ้าเราอบทั้งหัวแบบนี้ดีค่ะ ประมาณ 35 นาทีนะ อบ 35 นาทีด้วยไฟแรง เราก็จะมาปอกเปลือกออกแบบนี้ มันสีส้มของเมืองนี้ค่ะ กับกาแฟตอนเช้า สีเขาก็จะออกมาสวยๆแบบนี้ มันส้ม ปกติชอบทานมันม่วงนะ แต่มันม่วงบางทีก็หาซื้อยาก ถ้าไปร้านแขกก็ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นมันม่วงที่เป็นของญี่ปุ่น จะเป็นมันม่วงของคนผิวดำ เขาก็จะออกเละๆแบบนี้ แต่ก็ช่วยได้เยอะนะคะ ถ้าเราอบหม้อลมร้อนก็ช่วยได้เยอะ ทานตอนเช้ากับกาแฟ ทานมันพวกนี้ควบคุมน้ำหนักได้นะ กาแฟ ใส่คาปูชิโน่ไปด้วย 2 ช้อน เช้าเช้าเหมือนเมืองในหมอกเลยนะคะ มองออกไปหน้าต่าง เมื่อวาน 4 องศา ช่วงเช้าจะ 4 องศา ช่วงเย็นประมาณ 7 องศานะคะ เยอรมัน หัวสุดท้าย เดี๋ยวจะอบอีก จะอบไว้ทีละ 4 หัวนะคะ อบพร้อมกันเลย อบเสร็จแล้วเราก็วางไว้ในจานในห้องทั่วไป ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ จะอร่อยกว่านึ่งนะคะ จะหอม ซื้อในเรเวอร์ในเคาลันมีหมดนะคะ มันส้ม เวลาสามีไปจ่ายกับข้าวชอบหิ้วมาให้ หิ้วมาทีละ3หัว4หัวนะ เก็บไว้ได้นานมาก เนี่ย เป็นแบบนี้ หัวแบบนี้ มันส้ม เวลาเราอบนะ เราก็อบทั้งหัวเลยค่ะ วางลงไปในหม้อลมร้อนแล้วก็อบ 35-40 นาทีค่ะ หัวหนึ่งก็อิ่มนานเลยนะ ถ้าทานตอนนี้ก็ อิ่มถึงประมาณบ่ายโมงเลยนะคะ หัวใหญ่นั่น นี่แหละค่ะ มันส้มอบ ลองไปทำดูนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย